โซเชียลเปิดคลิปปาร์ตี้ที่หัวหินของพรรคเพื่อไทยช่วงสิ้นปี ก็แปลว่าตามไปสมทบกับท่านนายกนะเนี่ย
ค่ะ
ภาพแรกคลิปแรกรักคือฝันไปอ่ะ นั่นขณะเดียวกัน จริงๆเนี่ยด้านล่างมีแดนเซอร์
ค่ะ ซึ่งเต้นแบบออกรสออกชาติมากที่สุด
คนณัฐวุฒิคุณสุริยะ คุณเศรษฐานั่นน่ะ ท่านนายก
นี่นี่คุณณัฐวุฒิ
นายกเศรษฐาอยู่กับใคร ท่านสุริยะนะรัฐมนตรีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ นี่นี่คุณณัฐวุฒิค่ะ
อ่ะ เอาเป็นว่า เออได้ที่อีกพรรคหนึ่งถ้ามาร้องนี่อีกแบบหนึ่งเลยนะ <laughs> น่าจะจับประชันนะ นะ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ